น้องเค้กกับคน
เออไม่เป็นไร นี่ขวัญน้องเค้กหันหน้ามาหันหน้ามาเร็ว
เอา
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday
to you.
ร้องเอาอีกรอบนึงเร็วๆเร็ว
นี่ก็จะไปจับไว้
เร็วเร็วๆร้องเร็ว
สุขสันต์วันเกิดน้องพิน
อ้าว
สุขสันต์วันเกิดน้องออมพิน
เย้
เย้ออมเพชรอย่าเพิ่งเป่าออมเพชรอย่าเป่าออมเพชรอย่าเป่าเอาไว้
เอาเลยเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลยเพชรเป่าเลยเพชรเป่าเย้
น้ำลายมันจะกระเด็นลงเค้ก
เขาไม่มีเขาไม่มี
แล้วเราจะกินแล้วเราจะกินสตรอเบอรี่ก่อน
เก๋อย่าพึ่ง
แล้วเด็กๆ และเด็กๆก็กลับไปนั่งที่เดิม
อ้าวน้องพิน
ตีจุดไปตีจุด
จุดให้พินหน่อย
เอาสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก่งเอาทานขนมเล่นไม่เอา
ป้าก็มีนะพินเซต
สนใจฐาน
ป้า
เอาก่อนก่อน
ของป้าอ้อเป็นอันนี้นะคะป้าอ้อมาให้น้องพินเซต
ว้าว
โตอย่าเพิ่งกำสิคะไอ้พวก
มันชอบชอบเงิน
โอ้ขอให้หนูสุขภาพ